สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้นะคะก็เรียนกับคุณครูหน่อยนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการหาปริมาตรและความจุนะคะของทรง รูปเรขาคณิตนะคะสามมิติเอาละค่ะคราวที่แล้วนะคะคุณครูได้ฝากงานให้นักเรียนไปหนึ่งข้อจำได้ไหมเอ่ยนะคะก็คือให้นักเรียนนะคะทำการหาปริมาตรนะคะหรือว่าความจุของทรงสามมิตินะคะไว้หนึ่งข้อเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะคะว่าคำตอบที่นักเรียนหาได้นั้นนะคะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตรงกับคุณครูหรือไม่นะคะแล้วถ้าไม่ตรงไม่ตรงตรงไหนให้นักเรียนแก้ไขด้วยนะคะมาดูเลยค่ะก็จะเป็นการเฉลยการบ้านไปเลยนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นการทบทวนนะคะในเรื่องของการหาปริมาตรนะคะเอาละค่ะมาดูนะคะสำหรับการบ้านในหน้าเก้าสิบสามข้อที่หนึ่งเอ่อข้อที่สามนะคะก็ รูปนะคะเป็นรูปทรง เรขาคณิตนะคะสามมิติซึ่งเป็นรูปแบบนี้นะคะถ้าหากจะหาปริมาตรทั้งหมดของรูปเรขาคณิตสามมิติรูปนี้นะคะสามารถหาได้โดยการแบ่งรูปนะคะเป็นเอ่อเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากสองรูปใช่ไหมคะจากรูปเขาก็มีแนวแบ่งให้นักเรียนแล้วใช่ไหมคะเนี่ยนะคะรูปที่หนึ่งนะคะอ่าแล้วก็ข้างล่างนะคะเป็นรูปที่สองถ้าอยากจะหาปริมาตรทั้งหมดนี้นะคะว่ามีปริมาตรทั้งหมดเท่าไหร่ เราจะใช้วิธีการแบ่งแบ่งนะคะโดยการหาปริมาตรรูปที่หนึ่งก่อนค่ะอ่าปริมาตรรูปที่หนึ่งนะคะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมคะเราหาได้จากอะไรคะ กว้างใช่ไหมคะกว้างคูณยาวค่ะกว้างคูณยาวใช่ไหมคะเราแทนค่าได้เลยนะคะถ้าเรารู้ความกว้างอ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อนเลยนะคะว่ารูปที่หนึ่งนะคะมีความกว้างเท่าไหร่อ่ะความกว้างนะคะเราจะดูตรงนี้ค่ะความกว้าง รูปที่หนึ่งนะคะความกว้างคือตรงนี้นี่ตรงนี้คือความกว้างไม่ได้บอกมาแต่นักเรียนสังเกตนะคะว่าตรงนี้จะมีความยาวเท่ากันถ้าตรงนี้ห้านะคะตรงนี้จะเท่ากับห้าด้วยเช่นเดียวกันอ่าเราได้มาแล้วนะคะตรงนี้คือห้านะคะกว้างเท่ากับห้านะคะยาวเท่ากับยาวเท่ากับเท่าไหร่คะยาวก็คือแนวนี้นะคะยาวเท่ากับเก้านะคะยาวเท่ากับเก้าและมีความสูงเท่าไหร่ อืมมีความสูงเท่าไหร่คะ รูปที่หนึ่งนะคะรูปที่หนึ่งรูปนี้นะคะ จะมีความสูงขึ้นไปเท่ากับ สามจุดห้า นะคะ สามจุดห้า นะ อ่ะ ได้แล้วกว้างคูณยาวคูณสูง ต้องเป็นตัวนี้นะคะ ห้าคูณเก้าคูณสามจุดห้า หรือใครจะเขียนสลับตำแหน่งได้ไหมคะ สามารถเขียนสลับตำแหน่งได้นะคะ เพราะการคูณมีสมบัติการสลับที่นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนหน้าหลังหรือกลางนะคะ ผลลัพธ์ก็ยังเท่าเดิมไม่มีปัญหาเลยนะคะ เอาละค่ะ เมื่อคูณเสร็จแล้วผลลัพธ์ของเราต้องออกมาทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ กี่ตำแหน่งเอ่ย เราดูนะคะ สังเกตดูนะคะ เราจะพบว่าการคูณนะคะ เป็นการคูณทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ของเราต้องออกมาสองตำแหน่งนะคะ เอาล่ะ รูปที่หนึ่งเราก็จะได้คำตอบออกมาเท่าไหร่คะ อ่า นักเรียนใครที่ตอบ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ จุดห้านะคะ หน่วยเป็นอะไรคะ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ใครตอบแบบนี้ก็ถูกต้องนะคะ ถูกต้อง สำหรับรูปที่หนึ่งนี้คุณครูแอบดูมาแล้วนะคะ นักเรียนบางคนเนี่ยนะ อืม เข้าใจผิดนะคะ มี สี่จุดห้า มาให้นักเรียนก็เลยใช้ สี่จุดห้า แทนความ ความ ความอะไร ความกว้างนะ เอ้ย ความยาวใช่ไหมคะ ไม่ถูกเนาะ รูปนะคะ ถ้าจะเต็มรูปมันต้องยาวมาถึงนี่เลยนะคะ ยาวมาถึงนี่ ไม่ใช่นับเพียงเท่านี้นะคะ ต้องนับยาวมาเลยนะคะ ซึ่งความยาวตรงนี้นะคะ จะยาวเท่ากับเก้าเซนติเมตรนะ เราจะไม่เอา สี่จุดห้า มา มาคำนวณนะคะ เอาเนี่ยเขาเอามาหลอกนักเรียนเนาะ อ่า เอาล่ะทีนี้ ทำยังไงต่อ ต่อไปไปหารูปที่สองนะคะ รูปที่สองมีปริมาตรเท่าไหร่นะคะ อ่า รูปที่สองคือกล่องข้างล่างค่ะ กล่องข้างล่างนี้นะคะ ถูกทับซ้อนกันอยู่นะ อ่ะ ทีนี้ไปดูซิ ก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเหมือนกัน สูตรของเราก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงเช่นเดียวกันค่ะ ไปดูสิคะว่าความกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่และสูงเท่าไหร่เนาะ อ่า มาดูนะคะ ความกว้างของเราคือส่วนนี้ค่ะ ความกว้างของเรานะคะ ความยาวของกล่องก็ยาวเท่าไหร่คะ ยาวเก้านะคะ และสูงขึ้นไปเท่าไหร่คะสูงขึ้นไปเท่ากับ สามจุดห้า อ่ะ โอเค มีครบแล้วนะคะ กว้างต้องห้านะคะ ยาวต้องเก้านะคะ และสูงก็ต้อง สามจุดห้า เอ๊ะ เป็นยังไงกันเอ่ย ขนาดของรูปที่หนึ่งและรูปที่สองมีขนาดเท่ากันเลยนะคะ มีขนาดเท่ากันเลย หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้า นะคะ ลูกบาศก์เซนติเมตรเอาละ ถ้าเราอยากจะรู้ปริมาตรทั้งหมดนะคะ ปริมาตรของรูปทรงเลขาคณิตสามมิติรูปนี้นะคะ สามารถหาได้ด้วยการนำรูปที่หนึ่งนะคะ ปริมาตรของรูปที่หนึ่งนะคะ รวมกับปริมาตรของรูปที่สองค่ะ รวมแล้วได้เท่าไหร่คะ อ่ะใครนะคะที่ได้คำตอบออกมาเป็นหนึ่งเอ่อเป็นสามร้อยสิบห้านะคะ สามร้อยสิบห้าจุดศูนย์ หรือ สามร้อยสิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตรอ่าแสดงว่าคำนวณถูกต้องแล้วค่ะ แต่ถ้าใครนะคะดูแล้วนะคะไม่ตรงไม่ตรงตรงไหนตรวจสอบนะคะแก้ไขเนาะ เอาละค่ะนี่ก็คือการบ้านนะคะสำหรับที่คุณครูให้นักเรียนทำนะคะและในวันนี้นะคะก็จะเป็นการเรียนนะคะยังอยู่ในเรื่องของการหาปริมาตรนะคะแล้วก็ การหาปริมาตรและก็ความจุนะคะของรูป ทรงเรขาคณิตสามมิติเช่นเดิมนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการทบทวนนะคะเพื่อที่จะนำความรู้ตรงนี้ไป ทำในแบบฝึกหัดต่อไปด้วยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะคะแบบฝึกหัดนี้นะคะอยู่ในหน้า เก้าสิบหก นะคะอยู่ในหน้า เก้าสิบหก นะ ลักษณะโจทย์นะคะเขาก็จะให้นักเรียนนะคะแสดงการหาปริมาตรของของเหลวนะคะของเหลวและความจุของรูปเรขาคณิตสามมิติ อ่ะนักเรียนลองดูรูปนะคะ รูปนี้เป็นรูปทรงเอ่อเขาเรียกอะไรรูปทรงเรขาคณิตสามมิตินะคะซึ่งเป็นกล่องที่มีลักษณะแบบนี้ กล่องนั้นนะคะหน้าตาเขาก็จะเป็นสามมิติแบบนี้เนาะแต่ว่าของเหลวที่อยู่ข้างในนะคะของเหลวที่อยู่ข้างใน ใส่ลงไปแล้วนะคะจะเต็ม จะเต็มในส่วน รูปที่หนึ่งนะคะก็คือน้ำนะคะหรือของเหลวของเรานะคะจะอยู่ในส่วนของรูปที่หนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าจะหาปริมาตรของเหลวนะคะปริมาตรของเหลวเนี่ยเท่ากับลูกกี่ลูกบาศก์เมตรอ่ากี่ลูกบาศก์เซนติเมตรเพราะฉะนั้นเราต้องไปหาปริมาตรนะคะของรูปที่หนึ่งนั่นเองนะคะไปหาปริมาตรของรูปที่หนึ่งค่ะเพราะของเหลวของเรามันอยู่ในในรูปที่หนึ่งนะคะมันไม่ได้ขึ้นมาถึงรูปที่สองนะคะเพราะฉะนั้นไปหาปริมาตรของรูปที่หนึ่งกันอ่าการหาปริมาตรของของเหลวรูปที่หนึ่งนั้นนะคะเป็นรูปทรงเขาเรียกอะไร ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากหาได้จาก กว้างคูณยาวคูณสูงค่ะจำสูตรนี้ได้หรือยังคะน่าจะจำกันขึ้นใจแล้วเนาะการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะเอาล่ะไปดูซิว่า <coughs> กว้างเท่าไหร่ ความกว้างของรูปที่หนึ่งนะคะความกว้างของรูปที่หนึ่งก็คือห้าและยาวเท่าไหร่คะยาว เจ็ดจุดห้า และมีความสูงขึ้นไป สองจุดห้า นะคะ ดูออกเนาะ ตรงไหนคือความกว้างนะคะ ตรงไหนคือความยาว และตรงไหนคือความสูงนะ อ่ะ มองให้ออกนะคะ มองไม่ออกเราจะแทนค่าตัวเลขไม่ถูกต้องนะคะ อ่ะ กว้าง ห้า นะคะ ยาว เจ็ดจุดห้า และสูงขึ้นไป สองจุดห้า ค่ะ อ้าว สังเกตดูสิว่า ข้อนี้นะคะ ทศนิยมเนี่ยคำตอบออกมาจะต้องมีกี่ตำแหน่งเอ่ยนักเรียนทรงสังเกตดูนะคะ เราจะพบว่าตัวคูณของเรานะคะ มีทศนิยมนะคะ ทั้งหมด สอง ตำแหน่ง แน่นอนคำตอบออกมา ต้องเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่งเช่นเดียวกันค่ะ เอาละถ้านักเรียนคูณกันแล้วได้เท่าไหร่คะเนี่ย ได้เท่าไหร่คะ อ่า ยี่สิบห้า ห้า เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็เป็น สิบสองจุดห้า เนาะเอา สิบสองจุดห้า คูณ คูณกับ เจ็ดจุดห้า ผลลัพธ์ออกมาได้เป็น เท่าไหร่คะ เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำตอบสำหรับข้อนี้นะคะ ดังนั้นค่ะ ดังนั้นนะคะ ปริมาตร ของเหลวนะคะ เท่ากับ เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร อ่า อันนี้สำหรับการหาของเหลวนะคะ ความของเหลวก็คือปริ- ปริมาตร การหาปริมาตรนั่นเองเนาะ อ่ะ ทีนี้ไปดูคำถามต่อไปนะคะ ยังอยู่ในข้อเดิมอยู่นะคะ คำถามถามว่าความจุของรูปเรขาคณิตสามมิติเท่ากับกี่ลูกบาศก์เซนเอง อันนี้เขาถามถึงความจุทั้งหมดนะคะ ความจุทั้งหมดถ้าเราเติมของเหลวไปทั้งหมดเนี่ย จุได้เท่าไหร่นั่นเอง เมื่อข้อที่แล้ว ข้อ ข้อแรกนะคะ ของเหลวเขาจะอยู่ในส่วนที่หนึ่งใช่ไหม ทีนี้ข้อนี้เขาถามว่าความจุนะคะที่รูปเรขาคณิตจุได้นะคะ จะจุได้เท่าไหร่ นั่นหมายความว่าคือการหาปริมาตรทั้งหมดเลยนะคะ คือการหาปริมาตรทั้งหมดเลย นั่นหมายความว่าต้องหาปริมาตรของรูปที่หนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็ปริมาตรของรูปที่สองนะคะ ถ้าเราอยากรู้ทั้งหมดนะคะ ว่ามีปริมาตรเท่าไหร่ เราก็นำปริมาตรส่วนที่หนึ่งกับส่วนที่สองมาทำอะไรกันนั่นเอง มาบวกกันนั่นเองนะคะ เอาละแต่เนื่องจากว่ารูปที่หนึ่งเราหาไปแล้วใช่ไหมคะ จำได้ไหมคะ เท่าไหร่คะ รูปที่หนึ่งนะคะ ความจุของทรงของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเราหาไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยนะคะ หาไปแล้วไม่ต้องหาไม่ต้องหาอีกนะคะ ได้เท่าไหร่นะ จำได้ไหม เก้าสิบสาม ใช่ไหม เอ่อ เก้าสิบสาม จุดเท่าไหร่นะ เก้า สิบสามจุดเจ็ดห้า นะคะ ลูกบาศก์เซนติเมตรอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาหารูปที่สองกันนะคะ รูปที่สองก็เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเหมือนกันนะเนาะก็ใช้สูตรกว้างคูณยาวคูณสูงนะคะอ่ะมาดูกว้างเท่าไหร่คะกว้างนะคะ สองจุดห้า ยาวก็ สองจุดห้า และก็สูงอีก สองจุดห้า อ่า ง่ายมากเลย แล้วก็ใช้ สองจุดห้า คูณ สองจุดห้า คูณ สองจุดห้า นะคะอ่ากว้างคูณยาวคูณสูงเท่ากันหมดเลย ข้อนี้ คูณออกมาต้องได้คำตอบเป็นทศนิยมถึงกี่ตำแหน่งคะ สามตำแหน่งนะคะ เพราะตัวคูณนะคะ ทั้งสามตัวนะคะ เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ รวมกันแล้วมีทั้งหมดสามตำแหน่งเนาะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม คำตอบต้องออกมาเป็นสามตำแหน่งนะ เอาแหละ คูณแล้วนะคะ คูณแล้วต้องได้เท่าไหร่นะ คูณอย่างรวดเร็ว คูณแล้วนะคะ ได้ สิบห้าจุด หกสองห้า นะคะ ลูกบาศก์เซนติเมตร อ่า เมื่อเราได้นะคะคำตอบนะคะ ของปริมาตรรูปที่หนึ่งและรูปที่สองแล้วอยากรู้ทั้งหมดนะคะ เช่นเดิมเลย ทำยังไงก็นำปริมาตรของรูปที่หนึ่งนะคะ คือ เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า นะคะ รวมกับปริมาตรของรูปที่สองก็คือ สิบห้าจุด หกสองห้า นะคะ รวมกันแล้วได้เท่าไหร่เอ่ย จำได้ไหมคะ การบวกทศนิยมต้องตั้งจุดให้ตรงกันนะคะ เราสังเกตดูนะคะว่าทศนิยมไม่เท่ากันนะคะ ไม่เท่ากันไม่มีปัญหาค่ะ ขอให้ตั้งจุดให้ตรงกันนะคะ เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า นะคะ ตำแหน่งตรงนี้ไม่มีเติมศูนย์เข้าไปได้เลยนะคะ เติมให้มันครบตำแหน่งอาจจะไม่ได้ไม่งงเนาะ อ่ะโอเค หลังจากนั้นก็บวกกันลงมาเนาะ บวกกันได้เท่าไหร่ อ่า เจ็ดบวกกับหกเป็น สิบสาม ใช่ไหม ทดหนึ่งนะคะ อ่า เป็นแปด เป็นเก้านะคะ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ อ่ะ โอเค ข้อนี้นะคะ ก็ จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าจุดสามเจ็ดห้า นะคะ ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ นี่ความจุนะคะ ทั้งหมดนะคะ ของข้อนี้ของรูปนี้นะคะ ถ้าเราเติมของเหลวเข้าไปนะคะ ถ้าเราเติมของเหลวเข้าไป เต็มตรงนี้พอดีเลย เต็มถึงรูปที่สองพอดี ก็จะมีนะคะ ก็จะมีความจุนะคะ ทั้งหมดเท่านี้ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าจุดสามเจ็ดห้า ลูกบาศก์เซนติเมตรเนาะ เอาล่ะ เป็นยังไงบ้าง พอจะ พอจะทำได้ไหมคะ อ่ะลองดูอีกสักข้อหนึ่งนะคะ อีกสักข้อหนึ่งรูปนี้นะคะ นักเรียนลองดูนะ ข้อนี้นะคะให้นักเรียนหาของเหลวค่ะ ของเหลวที่บรรจุ นะคะ ของเหลวรูปของครูยังไม่ค่อยชัดนะคะ ท่านนักเรียนดูในหนังสือเรียนนะคะ ของเหลวจะอยู่ อยู่ในส่วนแค่ รูปที่หนึ่ง นะคะ ของเหลวจะอยู่ในส่วนของรูปที่หนึ่งจะไม่ขึ้นมาถึงรูปที่สองและสามนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะหาปริมาตรของเหลวนะคะ ของข้อนี้นั่นหมายความว่านักเรียนต้องหาปริมาตรของรูปที่หนึ่งนั่นเองอ่าไปเลยค่ะ ไปดูซิว่าปริมาตรของของเหลวนะคะ หาได้จากอะไรนะ กว้างคูณยาวคูณสูงใช่ไหมคะ ไปดูซิว่ารูปที่หนึ่งกว้างเท่าไหร่คะ รูปที่หนึ่งกว้าง หกจุดห้า และยาวเท่าไหร่คะ ยาว เก้าจุดห้า สูงขึ้นไป สูงขึ้นไปเท่าไหร่คะ สูงขึ้นไปเท่าไหร่ นี่เห็นไหมสัญลักษณ์ไหม สูงเท่าไหร่คะ สี่ นะคะ ดูให้ออกอย่าใช้เลข อย่าใช้เลขผิดนะ ใช้เลขผิดคำตอบผิดทันทีนะคะ อ่า กว้างนะคะ หกจุดห้า ยาว เก้าจุดห้า และสูงขึ้นไป สี่ ค่ะ เอาละเมื่อแทนค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็หาผลลัพธ์กันได้เลยนะคะ อ่า ช่วยกันคูณสิคะ ได้เท่าไหร่คะ ถ้าคูณแล้วนะคะ คูณออกมาแล้ว คูณออกมาแล้วนะคะ ได้เท่ากับ สองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ จุดศูนย์ศูนย์ อ่า เราจะเขียนจุดศูนย์ศูนย์ก็ได้ หรือไม่เขียนก็ได้นะคะ อ่า ผลลัพธ์นะคะ หน่วยเป็น ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เราสามารถสรุปได้แล้วว่า ปริมาตรของเหลวนะคะ มี สองร้อยสี่สิบเจ็ด ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ อ่ะ อันนี้สำหรับการหาของเหลวแล้วนะ ทีนี้ไปดูคำถามต่อไป ยังเป็นรูปเดิมอยู่นะคะ รูปนี้นะคะ ถามหาความจุค่ะ ความจุของรูปเลขาคณิตสามมิติ นั่นก็คือความจุของรูปนี้ค่ะ ทั้งหมดเลย รูปนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ว่าสามารถจุได้เท่าไหร่ นั่นหมายความว่าเราจะต้องหาปริมาตรทั้งหมดเลยนะคะ จะเห็นได้ว่ารูปนี้ถูกแบ่งออกเป็นสามรูปนะคะ ก็จะเป็นรูปที่หนึ่งนะคะ รูปที่หนึ่งก็คืออันใหญ่ข้างล่างเราหาไปแล้วเนาะ อ่ะ แล้วก็จะมีรูปที่สองนะคะ อยู่ข้างบน แล้วก็รูปที่สามอยู่ข้างบนแบบนี้เนาะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรา ไปหากันนะคะ รูปที่หนึ่งเราหาแล้วนะคะ ได้เท่าไหร่นะ สองร้อยเท่าไหร่นะ ไม่ต้องหาอีกเนาะ ส องร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ ลูกบาศก์เซนติเมตรเนาะ อ่ะ ทีนี้ เรามาลองดูนะคะ ลองดูรูปที่สองกัน ว่าเขามีความกว้าง ความยาว ความสูงเท่าไหร่ อ่ะ ไปเช็คเลยค่ะ ความกว้าง ความกว้างนะคะ เท่ากับสาม ความยาวคือส่วนตรงนี้ค่ะ ยาวเท่าไหร่คะ ยาวเท่าไหร่ ยาวก็ต้องยาวเท่ากับตรงนี้นะคะ ยาวเท่ากัน ถ้าตรงนี้ยาว หกจุดห้า ตรงนี้ก็จะ หกจุดห้า ด้วยนะคะ และสูงเท่าไหร่คะ ความสูง ตรงนี้กว้าง ตรงนี้ยาวนะคะ และส่วนตรงนี้คือความสูงค่ะ ไปดูสิคะว่าสูงเท่าไหร่ นี่ไง สูงเท่าไหร่คะ สองจุดห้า อ่ะ โอเค กว้าง ยาว และสูงรู้แล้ว นี่ไปดูรูปที่สามกันบ้างนะคะ ไปดูรูปที่สามกันบ้างนะคะ กว้าง สาม นะคะ ยาว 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 หกจุดห้า นะคะ เช่นเดียวกันนะคะ และก็มีความสูงเป็นยังไงกันคะ ความสูง ความสูงเท่ากับ สองจุดห้า เซนติเมตร เท่ากันเลย เราจะพบว่ารูปที่สองและรูปที่สามนะคะ มีขนาดเท่ากันเลยนะคะ มีขนาดเท่ากันเลย เพราะฉะนั้นไม่ยากเลยค่ะ นักเรียน นักเรียนก็หาได้นะคะ นักเรียนก็หาได้ง่ายเลยนะคะ กว้างคูณยาวคูณสูงใช่ไหมอ่าแต่เนื่องจากว่ามีขนาดเท่ากันกี่รูปคะ สองรูปเนาะ เพราะฉะนั้นจึงทำไมคะ คูณด้วยสองไปเลยนะคะ เพราะว่ามีขนาดเท่ากันนะ อ่ะ มาเริ่มเลยนะคะ กว้างสาม ยาว หกจุดห้า นะคะ และสูง สองจุดห้า ยังไม่พอค่ะ มีสองรูปค่ะ คูณด้วยสองเข้าไป อ่ะ ได้ผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่ ได้ผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่ ตรงนี้คูณกันได้เท่าไหร่คะ ยี่สิบห้า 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 คูณ ยี่สิบห้า คูณสองเป็นห้าสิบใช่ไหม อ่า แต่ว่าทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเป็นห้าเนาะ อ่ะ ทีนี้ลองคูณอีกสิ สาม ห้า สิบห้า ทดหนึ่ง สาม หก สิบแปด เป็นสิบเก้านะคะ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง แล้วก็เอาห้าคูณกันอีกครั้งหนึ่ง อ่ะ ผลลัพธ์ทั้งสองนะคะ คูณกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ ได้เท่าไหร่คะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า เนาะ ทดสอง สี่สิบห้า สี่หก สี่เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า วันนี้เป็นเก้า อ่ะ โอเค ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง อ่ะ โอเคค่ะ ทีนี้เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้ว อยากรู้นะคะว่าความจุทั้งหมดเท่าไหร่ เออ มีปริมาตรเท่าไหร่ใช่ไหมคะ นักเรียนสามารถหาด้วยการเอารูปที่หนึ่งใช่ไหมคะ ความจุของรูปที่หนึ่งก็คือ สองร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ รวมกับความจุของรูปที่สองและรูปที่สาม ซึ่งเราหาออกมาแล้วนะคะ ได้เท่าไหร่คะ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ใช่ไหมคะ อ่ะ บวกกันลงมาสิ ได้เท่าไหร่เอ่ย อ่ะ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ทดหนึ่งนะคะ เก้าบวกสี่นะคะ เป็นสิบสาม ทดหนึ่งอีกเป็นสิบสี่ทดหนึ่งอ่ะ เป็น สามร้อยสี่สิบสี่จุดห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร เอาล่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะทำกันได้ไหมเอ่ยนะคะ ก็ถ้าเจอรูปแบบนี้นะคะ ก็ใช้หลัก หลักเดิมเลยนะคะ นักเรียนก็แบ่งรูปใช่ไหมคะ แบ่งรูป แต่ว่าในโจทย์เนี้ยเขาแบ่งรูปให้นักเรียนแล้วแหละนะคะ ถ้าจะหาปริมาตรทั้งหมดก็หาโดยการแบ่งรูปออกเป็นส่วนๆเนาะ แล้วมันจะเป็นรูปอะไรคะ รูปทรง รูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมคะ ซึ่งเราสามารถหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากได้โดยสูตรกว้างคูณยาวคูณสูงใช่ไหมอ่า เมื่อเราหาทีละส่วนแล้วนะคะ อยากจะรู้ทั้งหมดก็หาได้โดยการนำผลลัพธ์นะคะ ก็คือปริมาตรของแต่ละส่วนนะคะ ของแต่ละรูปมารวมกันก็จะกลายเป็นปริมาตรทั้งหมดของรูปทรงเรขาคณิตสามมิติเนาะ เอาละทีนี้ก็ไปสู่โหมดการบ้านให้นักเรียนได้ฝึกทำกันนะคะ ซึ่งจะเป็นแบบฝึกหัดอยู่ในหน้า เก้าสิบเจ็ด นะคะ อยู่ในหน้า เก้าสิบเจ็ด ข้อสอง ให้นักเรียนทำเพียงข้อเดียว นี่นักเรียนลองดูรูปนะคะ ลักษณะรูปนี้นะคะ จะคล้ายๆกับข้อที่หนึ่งที่คุณครูอธิบายไปนะคะ ไม่ยากเลยนักเรียนข้อนี้นะคะ รูปนี้เขาก็จะให้นักเรียนนะคะ หาความจุนะคะ เอ่อ หาปริมาตรของของเหลวนะคะ ซึ่งเราจะพบว่าของเหลวเนี่ยมันบรรจุอยู่ในรูปที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นนะคะ นักเรียนสามารถหาปริมาตรของรูปที่หนึ่งได้เลยนะคะ กว้างคูณยาวคูณสูงใช่ไหมอ่า ไปแทนตัวเลขให้ถูกต้องนะคะ ให้รู้กว้างรู้ยาวรู้สูงนะคะอ่ะทีนี้แล้วก็จะมันจะมีข้อสองอีกนะคะ ซึ่งก็คือให้นักเรียนหาความจุทั้งหมดนะคะ ความจุทั้งหมดก็คือนักเรียนจะต้องหาปริมาตรของรูปที่หนึ่งนะคะ ความจุของรูปที่หนึ่งหรือแล้วก็ความจุของรูปที่สองนะคะ หาออกมาทั้งสองรูปแล้วก็มาทำอะไรกันคะ มาบวกกันนะคะ นักเรียนก็จะได้ความจุทั้งหมดของรูปนี้นั่นเอง เอาละค่ะ สำหรับคลิปสอนวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้คุณครูหวังว่าคลิปวันนี้จะทำให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำแบบฝึกหัดได้นะคะ ถ้าใครไม่ได้ยังไงสงสัยตรงไหนให้ทักถามคุณครูได้นะคะ ถามคุณครูผู้สอนเนาะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ